การทาน Fish Oil จะไปช่วยลดระดับของไขมันที่ไม่ดี ไปช่วยเพิ่มระดับของไขมันที่ดีให้กับร่างกายอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบอร์ดี้ Chalidy หกแปด อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยนะคะดี้จะมาแนะนำไอเทมเด็ดไอเทมพิเศษสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นวัยทำงานนะคะ ไอเทมนี้เนี่ยควรจะต้องมีติดบ้านไว้เลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Hi-Balanz นะคะ Fish Oil plus Vitamin E นะคะ หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากน้ำมันปลาและวิตามิน E นั่นเองค่ะทำไมเจ้าตัวนี้เพื่อนๆควรจะต้องมีติดบ้านไว้ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ดี้จะมาอธิบายให้ฟังกันเลยค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะที่หลายๆ คนค่อนข้างเป็นกังวลนะคะ เวลาตรวจสุขภาพประจำปีทีไรเนี่ยเจอปัญหานี้กันทุกทีเลยนะคะ นั่นก็คือระดับของไขมันที่มันไม่ค่อยดีในร่างกายของเราเนี่ยมันสูงนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์นะคะคอเลสเตอรอลรวมไปถึง แอล ดี แอล นะคะ ซึ่งถ้าเกิดทั้ง สาม ตัวนี้นะคะมันมีมากในเลือดของเราเนี่ยนะคะมันก็จะนำไปสู่สภาวะหลอดเลือดแดงแข็งได้นะคะ ซึ่งก็จะนำไปสู่โรคร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือหลอดเลือดหัวใจตีบก็ตามแต่การที่รับประทานตัวตัวน้ำมันปลาเข้าไปเนี่ยนะคะ มันก็จะไปช่วยลดระดับการสังเคราะห์ของสารพวกนี้ได้มากถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ การทานน้ำมันปลาหรือ Fish Oil เนี่ยก็ยังไปช่วยเพิ่มระดับของ เอช ดี แอล นะซึ่งเป็นไขมันที่ดีนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆเลยนะคะ การทาน Fish Oil เนี่ยนะคะ ก็จะไปช่วยลดระดับนะคะของไขมันที่ไม่ดีแล้วก็ยังไปช่วยเพิ่มระดับของไขมันที่ดีให้กับร่างกายอีกด้วยค่ะ เรื่องที่วัยทำงานแบบเราประสบปัญหาเป็นอย่างมากนะคะ ก็นั่นคือเรื่องของสมองนั่นเองนะคะทำงานก็คิดไม่ค่อยออกหัวสมองตื้อๆนะคะ รวมไปถึงจำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้นะคะ มีความหลงๆลืมๆเต็มไปหมดนะคะ จะบอกว่าน้ำมันปลาเนี่ยมีส่วนช่วยมากๆเลยนะคะ ซึ่งน้ำมันปลาเนี่ยนะคะจะไปช่วยในการบำรุงสมองนะ ตัวนี้เนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของเยื่อหุ้มสมอง แล้วก็การปลดปล่อยสารสื่อประสาทอีกด้วยนะคะพบว่าการทานน้ำมันปลาเนี่ยจะไปช่วยเพิ่มนะคะ ความหนาแน่นของเดนไดรต์ซึ่งเดนไดรต์เนี่ยนะคะคือแขนงของเซลล์ประสาท การที่เซลล์ประสาทเนี่ยนะคะมีแขนงเยอะขึ้นนะคะก็จะทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยรับข้อมูลได้ดีขึ้น ก็จะไปส่งผลนะคะ ต่อประสิทธิภาพในการเรียนรู้แล้วก็ความจำอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะน้ำมันปลานี่นะคะก็ยังพบว่านะคะมีผลต่อระดับของสารสื่อประสาทอีกด้วยนะคะถ้าเกิดระดับน้ำมันปลาในร่างกายเนี่ยมีน้อยลงเนี่ยนะคะ สารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโดพามีนเนี่ยก็มีระดับลดลงด้วยนะคะ ซึ่งก็จะไปส่งผลต่อการเรียนรู้แล้วก็ความทรงจำในเรื่องของสมาธิอีกด้วยนะคะ ดังนั้นนี่นะคะ การทาน Fish Oil เนี่ยก็เลยมีประโยชน์มากๆในเรื่องของสมองนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะบำรุงสมองนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งปัญหาของวัยทำงานนะคะ นั่นก็คือปัญหาเรื่องของสายตานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานหรือการเล่นโทรศัพท์มือถือมากจนเกินไป จะบอกว่าใน น้ำมันปลาเนี่ยนะคะมี ดี เอช เอ อยู่นั่นเองค่ะ ซึ่ง ดี เอช เอ ในน้ำมันปลาเนี่ยนะคะ เป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อชั้นในสุดของตานะคะ ซึ่งจะช่วยในการป้องกันการเป็นจอประสาทตาเสื่อมนั่นเองค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Fish Oil นะคะ หรือว่าน้ำมันปลาเนี่ยนะคะมีข้อดีมากมายเลยนะคะ ก็สามารถเลือกรับประทานกันได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องมีข้อควรระวังด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีอาการไม่พึงประสงค์อย่างเช่นแบบทานแล้วคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ควรทานต่อนะคะ ควรหยุดทาน ในส่วนของข้อควรระวังหรือข้อมูลต่างๆนะคะที่ใส่ไว้ให้ในช่อง description box ข้างล่างแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปเปิดดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันเองได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังแล้วอยากทานนะคะเจ้าตัว Hi-Balanz Fish Oil Plus Vitamin E ตัวนี้นะคะที่จะบอกว่าหาซื้อง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาทั่วๆไปหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อหาดูกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Hi-Balanz ดอท คอม ก็ได้นะคะหนึ่งแพ็คของเขานี่นะคะจะมาด้วยกัน สามสิบ แคปซูลแบบนี้นะคะ ซึ่งแคปซูลของเขาเนี่ยนะคะก็จะเป็น softgel แคปซูลนะคะที่จะบอกว่าดีมากๆนะคะในการที่เป็น softgel แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทานง่ายมากๆนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเป็น softgel เนี่ยมันจะไม่ติดลิ้นมันจะไม่เฝื่อนๆนะคะ แล้วมันก็ทานง่ายไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ ใครที่ทานยายากเนี่ยจะบอกว่า softgel เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีแนะนำเลยค่ะ ซึ่งในหนึ่งแคปซูลของเขาเนี่ยนะคะ ก็มีน้ำมันปลามากถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดีด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ